เราก็เลือกสินค้าที่มีความต้องการของลูกค้าครับตอนนี้อย่างเช่นกลุ่มเครื่องครัวเป็นกลุ่มที่น่าสนใจกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มเครื่องครัวไม่ว่าจะเป็นกระป๋องหรือว่าถังน้ำหม้อน้ำนะครับกล่องใส่ทิชชู่หรืออะไรเนี่ยครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แม่บ้านให้ความสนใจและมาร์จิ้นค่อนข้างจะสูงและข้อสำคัญคือสินค้ากลุ่มนี้ไม่หมดอายุด้วยครับ ดี อี ตอนนี้ของเราสองเท่ากว่าๆครับหลังเข้าตลาดเราก็คิดว่าเหลือเท่าหน่อยๆครับ เรามีนโยบายว่าจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรครับ ผมก็คาดหวังว่านักลงทุนและก็เพื่อนๆหรือพี่น้องหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับคงเห็นว่าธุรกิจค้าปลีกภูธรเนี่ยมีอนาคตที่สดใสนะครับแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมให้ธุรกิจภูธรของคนไทยเนี่ยเติบโตแข็งแรงครับก็เชื่อว่าคงจะต้องมีแรงสนับสนุนก็ทำให้หุ้นมันสีเขียวครับ ผมมองธุรกิจของผมเนี่ยเติบโตอย่างถาวรนะครับก็คิดว่ากลางๆครับเป็นทั้งปันผลดีและก็เติบโตอย่างมั่นคงด้วยครับ ในนามของ เค แอนด์ เค นะครับและทีมงานนะครับพวกเรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นครับที่พัฒนา องค์กรของเราให้เติบโตนะครับโดยก้าวข้ามธุรกิจแบบ Family มาเป็นธุรกิจสากลทำงานแบบมีระเบียบนะครับแบบแผนที่ดีแล้วก็เชื่อว่า ธุรกิจของเราเนี่ยจะมั่นคงและขอฝากธุรกิจเล็กๆนะครับของห้างภูธรท้องถิ่นยี่ห้อ เค เค นี้ฝากไว้ในอ้อมอกทุกท่านด้วยครับ
ศูนย์จุดแปดแปด บาทหรือ แปดสิบแปด สตางค์นะครับเลขสวย ก็จริงๆเราก็ดูจากบทวิเคราะห์ที่ออกไปก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็เราก็ดูการเปรียบเทียบกับตัวเลือกหรือหุ้นที่มีลักษณะของธุรกิจที่ใกล้เคียงนะครับจริงๆแล้วก็อาจจะมองภาพว่าอาจจะเหมือนกับกลุ่ม sector commerce แต่จริงๆตัวที่ใกล้เคียงตรงๆที่สุดก็น่าจะเป็นธนพิริยะนะครับซึ่งปัจจุบันธนพิริยะเทรดอยู่ที่ ยี่สิบ เท่า พี อี นะครับของเราเองที่ราคา ไอ พี โอ ที่กำหนดไปที่ แปดสิบแปด สตางค์เนี่ยคิดเป็น P diluted พี อี นะครับอยู่ที่ สิบสี่ เท่า ก็จะมีส่วนลดให้กับนักลงทุนที่ได้รับจัดสรรและก็จอง ไอ พี โอ มาในครั้งนี้นะครับ จริงๆก็ดูอย่างตัว หุ้นรุ่นพี่อย่างธนพิริยะก็จะสร้างผลตอบแทนแล้วก็การเติบโตของธุรกิจและก็ราคาหุ้นนะครับได้ได้อย่างดีนะครับเป็นรุ่นพี่ที่เรียกว่ามี pattern ที่ที่ดีเราก็เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยในธุรกิจเดียวกันในโมเดลเดียวกันเนี่ยก็ย่อมจะมีโอกาสที่จะตามรอยรุ่นพี่นะครับ Business model เดียวกันแต่ว่าอยู่คนละพื้นที่เราอยู่เชียงรายเราคงไม่มาซื้อแชมพูเดินทางมาที่หาดใหญ่นะครับคนละพื้นที่ฉะนั้นต่างคนต่างก็ที่จะมีพื้นที่ที่จะไปทำมาหากินและขยายธุรกิจนะครับต่างคนต่างมีพื้นที่ไปนะครับจริงๆแล้วก็ต้องมองที่ของตัวเองนะครับว่าจะขยายสาขาไปสร้างความสะดวกสบายให้กับให้กับผู้บริโภคได้อย่างไรเพราะว่าสินค้า ที่ เค เค หรือแม้กระทั่งธนพิริยะขายเนี่ยเป็นเป็นสินค้าที่มีเป็นปัจจัยสี่อยู่แล้วนะครับต่อเอ่อเรื่องของอุปโภคบริโภคนะครับจริงๆโมเดลของของ เค แอนด์ เค เนี่ยมันคือเรื่องของการสร้างความสะดวกสบายส่งมอบไอตัวสินค้าที่มีความจำเป็นต่อต่อชีวิตประจำวันเนี่ยได้เข้าไปสู่เอ่อเรียกว่าสร้างความสะดวกสบายให้เข้าถึงมากที่สุด